สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับตู้มือสองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้เบสกระแทกหลัง สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นตู้มือสองมานะ เป็นลูกค้า turn มา ตัวนี้ก็จะเป็นไม้อัด ยี่สิบ มิลขอบเหล็ก ติดโฟเมก้าด้วยนะเป็นแผ่นลามิเนตสามด้านนะครับ เป็นโฟเมก้าด้าน สีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็มีตะแกรงข้างหน้าให้ มีหูจับให้นะครับ ตู้เป็นตู้มือสอง turn ลูกค้ามา แล้วก็เป็นดอกลำโพงระห่ำนะครับ ลำโพงระห่ำโครงหล่อไว้สี่นิ้วแม่เหล็กสองชั้นนะ ตัวนี้ก็ผมลองก็ลองเสียงแล้วแรงเลยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่ Facebook เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรี นะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้ อันนี้ราคา สองใบนะสองใบ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ สองใบ เก้าพันแปดร้อย บาท ไม่รวมส่งนะ ก็ราคารับเองหน้าร้านนะครับ เก้าพันแปดร้อย บาท หรือจะให้ส่งก็คือส่งใกล้ๆได้นะครับ ส่งในละแวกนครปฐมราชบุรีเนี่ยส่งได้นะครับ วิ่งไปส่งได้ ในโซนสุพรรณราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ วิ่งไปส่งได้ ด้านหลังก็จะเป็นไอแท็บเล็ตแบบนี้ แท็บเล็ตนะฮะ มีกดมี speakon ในตัวนะครับ ก็ดีอยู่ โอเคนะใครสนใจนะครับ ใครสนใจตู้คู่นี้ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ทักมา Facebook เครื่องเสียงมือสองนครชัยศรีครับ